เสี่ยโป้นอนคุกต่อ ศาลไม่ให้ประกัน ชี้ไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ความคืบหน้าหลังนายสันทนะ ประยูรรัตน์เดินทางมายื่นเรื่องขอประกันตัวชั่วคราว นายเสี่ยโป้โป้อานนท์ ภรรยา พี่ชาย และพี่สะใภ้ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกโดยเตรียมเงินสดมาเป็นหลักทรัพย์การประกันตัวคนละ 250,000 บาท รวมมูลค่า 1 ล้านบาท พร้อมกับนำคลิปเสียงของนางสาวบานเย็น ชาญนรา มารดาเสี่ยโป้ ที่ร้องขอความเป็นธรรมมาประกอบให้ศาลพิจารณาด้วย ทั้งนี้ศาลอาญาพิเคราะห์คำร้องขอความเป็นธรรมในชั้นนี้ประกอบคำร้องของผู้ต้องหาที่ 1-4 แล้ว เห็นว่ากรณีนี้ยังไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมให้ยกคำร้อง